เชอรี่มาแล้วเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า CHERY V23 ราคาเริ่มต้น 689,900 บาท เชอรี่เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า CHERY V23 ดีไซน์ทรงกล่องสไตล์เรโทรหรือ Boxy Design มาด้วยกัน 3 รุ่นราคาเริ่มต้น 689,900 บาท ราคารถยนต์ไฟฟ้า CHERY V23 CHERY V23 Play 2 W ราคา 689,900 บาท CHERY V23 Plus 2W ราคา 749,900 บาท CHERY V23 Peak 4W รุ่นท็อปสุดราคา 879,900 บาท โดยราคาพิเศษช่วงแนะนำลด 10,000 บาท จนถึง 31 ตุลาคม 2568 สำหรับ CHERY V23 SUV พลังงานไฟฟ้า 100% โดดเด่นด้วยดีไซน์ทรงกล่องสไตล์เรโทร Boxy Design ที่สะท้อนตัวตนของคนเมืองยุคใหม่ พร้อมพื้นที่ใช้สอยที่ปรับเปลี่ยนได้หลากหลายและเทคโนโลยีเพื่อการขับขี่ที่สนุกสนาน CHERY V23 2W Play และ CHERY V23 2W Plus ติดตั้งแบตเตอรี่ขนาด 59.93 กิโลวัตต์ให้กำลังสูงสุด 136 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 180 นิวตันเมตร ระยะการขับสูงสุด 360 กิโลเมตร ชาร์จ มาตรฐาน NEDC ให้อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กม.ชั่วโมงใน 11 วินาที และให้ความเร็วสูงสุด 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง CHERY V23 4W Peak ติดตั้งแบตเตอรี่ขนาด 81.76 กิโลวัตต์ให้กำลังสูงสุด 211 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 292 นิวตันเมตร ระยะการขับสูงสุด 430 กิโลเมตร ชาร์จ มาตรฐาน NEDC ให้อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กม.ชั่วโมงเพียง 7.5 วินาที และให้ความเร็วสูงสุด 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เชอรี่ไทยแลนด์เปิดตัว TIGGO8 CSH นอกจากนี้เชอรี่ไทยแลนด์ยังเปิดตัว TIGGO8 CSH ซึ่งเป็นพรีเมียม SUV 7 ที่นั่งสำหรับครอบครัวยุคใหม่ขับเคลื่อนด้วยขุมพลัง CSH Chery Super Hybrid แบบ Plug-in Hybrid Electric Vehicle PHEV ที่ทรงพลังและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พร้อมห้องโดยสารกว้างขวางและเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะครบครัน Chery TIGGO8 CSH ทั้งนี้คาดการราคา Chery TIGGO8 CSH อยู่ที่ประมาณ 900,000 บาท โดยมีให้เลือก 2 รุ่นได้แก่ Chery TIGGO8 CSH PHEV 2W Steam ให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 310 นิวตันเมตร ระยะการขับทั้งระบบสูงสุด 1,200 กิโลเมตร ให้อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กม.ชั่วโมงใน 8.5 วินาที และให้ความเร็วสูงสุด 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Chery TIGGO8 CSH PHEV 4W Delete ให้กำลังสูงสุด 358 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 520 นิวตันเมตร ระยะการขับทั้งระบบสูงสุด 1,200 กิโลเมตร ให้อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กม.ชั่วโมงเพียง 6.8 วินาที และให้ความเร็วสูงสุด 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มิสเตอร์ชุยจวินหยวนประธานเชอรี่ ประเทศไทย หรือเชอรี่กล่าวว่าประเทศไทยคือหัวใจสำคัญของภูมิภาคอาเซียนสำหรับเชอรี่การเปิดตัวในวันนี้ไม่ใช่เพียงการนำรถยนต์เข้ามาจำหน่าย แต่คือการแสดงความมุ่งมั่นและคำมั่นสัญญาของเราที่จะนำเทคโนโลยีระดับโลกที่ได้รับการพิสูจน์แล้วมาสู่ผู้บริโภคชาวไทยเราเชื่อมั่นในศักยภาพของตลาดและพร้อมที่จะเติบโตเคียงข้างไปกับสังคมไทยอย่างยั่งยืน มิสเตอร์จิมลีผู้อำนวยการบริหารแบรนด์เชอรี่ประเทศไทยกล่าวว่านี่ถือเป็นก้าวที่สำคัญที่สุดอีกก้าวหนึ่งของเราผมขอขอบคุณคนไทยสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่นเชอรี่พร้อมแล้วในการเปิดตัวยนตรกรรมที่เปี่ยมด้วยนวัตกรรมทั้งสองรุ่นพร้อมราคาที่ทุกคนรอคอยซึ่งเรามั่นใจว่าจะสร้างมาตรฐานใหม่และมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าชาวไทยทุกคน